นามนามศัพท์นั้นแบ่งออกเป็นสามคือ นามนามหนึ่งคุณนามหนึ่งสรรพนามหนึ่งนามที่เป็นชื่อของคนสัตว์ที่สิ่งของเป็นนาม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 นี้แบ่งออกเป็นสองคือสาธารณนามหนึ่งอาสาธารณนามหนึ่งนามทั่วไปแก่คนสัตว์ที่อื่นได้เหมือนคำว่ามนุษโสมนุษติรัชชาโนสัตติรัจฉานนาคารังเมืองเป็นต้นเป็นสาธารณนามนามที่ไม่ทั่วไปแก่สิ่งอื่นเหมือนคำว่าทีคาวุกุมารชื่อทีคาวุเอราวโนช้างชื่อเอราวัณสาวัตถีเมืองชื่อสาวัตถีเป็นต้นเป็นอาสาธารณนามนามที่แสดงลักษณะของนามนามสำหรับหมายให้รู้ว่านามนามนั้นดีหรือชั่วเป็นต้นเป็นคุณนามเหมือนคำว่าปัญญาวามีปัญญาปุริโสบุรุษถือเอาความตามภาษาของเราว่าบุรุษมีปัญญาปุริโสเหมือนนามนามปัญญาวาเป็นคุณนามนามนาคุณนามนี้แบ่งออกเป็นสามชั้นคือปกติหนึ่งวิเศษหนึ่งอติวิเศษหนึ่งคุณนามที่แสดงความดีหรือชั่วเป็นปกติเหมือนคำว่าปันทิโตเป็นบัณฑิตปาโปเป็นบาปชื่อปกติ